ดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ สุดสัปดาห์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมา present นะคะ รถสำหรับงานหน้าร้านนะคะ ว่าวันนี้นะคะมีการ ทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ มีคันไหนที่เข้ามาใหม่ และคันไหนที่กำลังจะพร้อมส่งงานนะ เดี๋ยวให้ช่างหนุ่มอธิบายกันดีกว่า
พร้อมส่งงานไม่มีหรอก มีไม่กี่คัน ที่เหลือเข้ามาเยอะ <laughs> ทำไม่ทัน
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้คันแรกนะคะ
นะครับ
เป็น All New D-Max นะคะ เป็นรถคอกนะคะ
ตัวนี้สี่
คันนี้อ่ะเป็นเครื่องยนต์
เจ เจสาม
สามพัน นะคะ สี่ เจ เจ สาม ตัวใหม่เลยนะคะ
สุตัวใหม่ แต่ก็
ใช้งานหนัก
โอ้โหใช้มาโหดหลายมากเลยหกแสนหกหกแสนนะครับหกแสนคันนี้มีอาการคือวิ่งไปแล้วเสียงเปลี่ยน
หกแสนโล
แล้วก็รถดับสตาร์ทไม่ติดเลย
อ๋อ
นะครับอันดับแรกที่เราเห็นคือตากล้องแพนลงไปในนี้ใบใบเทอร์โบก่อน อ่านั่นแหละ เห็นไหมเห็นใบกิ่วเห็นไหม ใบกิ่วเพราะอะไรใบกิ่วเพราะรถคันนี้เขาวิ่งอยู่ในสวนเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยกรองอากาศน่าจะน่าจะไม่ค่อยได้เป่ามาเห็นไหมฝุ่นมันเข้าเห็นไหมเนี่ยขี้ทรายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะปั่นเอาขี้ทรายพวกนี้เข้าไปนะครับเทอร์โบเขาจะดูดเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็จะฟันอากาศด้วยฟันเศษ
อืม อืม
ไอระบายของน้ำมันเครื่องด้วยแล้วก็ฟันเศษทรายด้วยเพราะนั้นใบเลยกิ่ว
อืม
นะครับพอฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งปี๊ดมาเข้าอินเตอร์อินเตอร์ก็จะถ่ายมาหานี่ อินเตอร์ถ่ายมาหาฝั่งไอดีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะลงไปที่ อ่าฝาสูบฝาสูบเขาจะดูดอัดเข้าไปในกระบอกสูบใหม่เพราะฉะนั้นแล้ว
อื ม
เนี่ยเห็นไหมสายนั้นเลย คันนี้ช่างนงฟันธงเลยนะครับลูกแตก ทำไมถึงลูกแตกเพราะว่ามันมีเศษทรายเยอะ
อื
นะครับ
ม
ตากล้องดูอันนี้
เห็นแล้ว
อืม อ้าวยายยายตัดเครื่องให้พี่หน่อยแล้วตากล้องมาดูที่ท้ายออกท่อเสีย นะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องให้ดูว่าการลูกแตกเป็นลักษณะไหนนะครับ อ้าวตัด นี่คืออาการของรถลูกสูบแตก นะครับ
อ๋อ
หนึ่งติดไม่ได้ไม่มีกำลังอัดสองติดแล้วก็กระปอกกระแป๊กกระปอกกระแป๊กแล้วก็ไอระบายก็จะออกเยอะมากนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราทำการยกเครื่องมาโอคอนให้
อืม
แต่เราอาจจะทำให้มันแข็งแรงขึ้นอย่างเช่นใช้ลูก
อืม
ซี เจ หนึ่ง แทนนะครับใช้ลูก
อืม
ซี เจ หนึ่ง แหวน ซี เจ หนึ่ง ก็จะได้ความแข็งแรงขึ้นเพราะตัวนี้เขาเป็นลูกบางๆเขาทำ
อืม
หลุมจุดระเบิดมากว้างแล้วก็เป็นแหวนบางนะ เดี๋ยวเราจะทำการ modify ให้นะครับส่วน ห <laughs> ลายคันนี้ก็จะเอ่อเยอะอันนี้ให้ดูแล้วนะครับไททันน้ำดันมาส่วนรีโวคันนี้มาให้เราทำการเปลี่ยนโซ่ให้นะครับอันนี้เราทำการเปลี่ยนโซ่ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรีโวให้อยู่ในเกณฑ์แสนห้า
อืม
แสนหนึ่งบางคนทูแสนห้าบางคนแปดเก้าหมื่นกระดังแล้วแล้วแต่ความดูแลรถบางคนน้ำมันเครื่อง ขาดก็ ซื้อตรงไหนก็ซื้อเติมทรงเดชไปเงี้ยก็ก็พังไม่ได้มาตรฐานเขานะครับโซ่เขาจะมีหลายจุดมากนะมีอยู่ทั้งหมดสิบ
อืม
สิบรายการมั้ง นะพวกโซ่โซ่เขาจะเป็น
อันนี้อันเก่านะ
อันนี้ของเก่านะครับเราจะเก็บคืนลูกค้าทั้งหมดเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะโอ้มันก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้ถือว่าไม่หนักมาก
ไม่หนักมากบางคนแตกระเบิดออกไปเลยนะเดี๋ยวขอดูหน่อยตัวโค้ง แต่นี้เขาติดแล้วดังแล้วถึงกำหนดเขาก็มาเลยอันนี้สึกหน่อยหนึ่ง
อืม
สึกนิดหนึ่งโซ่รีโวเขาจะเป็นรถโซ่เล็ก เพราะฉะนั้นแล้วเขาเลยคมมากโซ่เขาจะเล็กนะครับเล็กนิดเดียว มันเลยบาดอุปกรณ์ควบของเขาเยอะนะครับถึงกำหนดก็มาลองดูแล้วกันมาเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโซ่
อืม
นะครับแล้วก็ เอ่อวาล์วตัวนี้เราทำการล้างให้เหมือนเดิม ไม่ได้ไม่ได้แก้ ให้มันไอ้นี่มาก
โอเคเดี๋ยวเรามาดูสำหรับคอกคันนี้นะคะเมื่อจอดเมื่อวานนะคะก็ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์แหละคันนี้เดี๋ยวเราติดเครื่องให้ดูหน่อยนะคะช่างโหน่ง เราดูเช็คอาการทางด้านหน้ากันนิดนึงนะคะ ตอนนี้มันอาการเพิ่งติดเครื่องมันยังไม่ร้อนมากใช่ไหม
อืม
แต่ลูกค้าเขาบอกว่าเครื่องมีปัญหา เดี๋ยวพอเวลาเร่งมันจะเดินไม่เต็มสูบอ่ะ มันจะมีฟันขาวฟันขาวๆออกมาทางด้านหลัง แต่เดี๋ยวเราถามลูกค้าก่อนดีกว่าว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง
เสียงนี้ก็ปกติ
ปกติไหม
ปกติแต่ว่าต้องดูว่าบางทีร้อนแล้วมันเบลอ ถ้าเป็นปีเก่าๆปีลึกมันเวลาเราวิ่งวิ่งไปสักห้าสิบโลร้อยโลเสร็จเวลาเราร้อนมันจะเบลอร์มันต้องจอดเข้าข้างทาง
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ไอ้พวกช่างยุคเก้าสิบจะรู้รู้ดีอาการนี้เบอร์จอดข้างทางถ้าไม่ดับเครื่องก็คือฟรีเครื่องนิ่งๆห้ามเร่งเขาจะไปได้ต่อแต่วิ่งไปสักสิบยี่สิบโลเขาจะเริ่มเบลอร์ใหม่เขาเรียกเดินไม่เต็มสูบเดินบบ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 
อ๋อ อ๋อ อ่ะคันนี้ปาเจโร่มาเมื่อเช้า
เมื่อเช้านี่เองแต่ว่าอันนี้แจ้งว่ารถน่ะ อาการนั่นคือเกจความร้อนขึ้นครึ่งหนึ่งใช่ไหมเวลาวิ่งเหยียบไปนิดนึงเขาจะขึ้นมา กระกระเถิบมาอีกขีดหนึ่ง เกือบจะฮีทอะแล้วเขาก็รู้ตัวก่อนแล้วก็เลยยกคันเร่งแล้วก็ขับออกมานี่มาดูเบื้องต้นนะครับช่างนงก็เลยฟันธงว่า
อืม อืม น้ำดัน
อาการกำลังเริ่มน้ำดันเดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะมันก็ยังกิ๊กๆอยู่เลยแต่ว่า ประเก็นมันกำลังเริ่มฉีกข้ามไป
คิดมากเลยนะน้ำดันของที่ร้านโหน่งดีเซล
มิตซูบิชิไม่ต้องกลัวหรอก มิตซูบิชิไม่ต้องกลัวคนที่เล่นมิตซูบิชิเนี่ยโอกาสน้ำดันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นตรงนี้ว่าเวลามันน้ำมันดันแล้วเนี่ย มิตซูบิชินะมันแก้แล้วมันขาด มันแก้แล้วขาดแล้วใช้เงินน้อยแต่เมื่อไรที่เป็นอีซูนะครับเป็นโตต้าน้ำดันเนี่ยอันนี้ยาวเลยตะเลิดเลยบางคนได้เปลี่ยนเครื่องเลยนะครับไม่เหมือนกันมิตซูบิชิเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วน้ำดันนี่ก็ใช้เงินอยู่หมื่นกลางๆก็จบแล้วนะครับไม่เหมือนพวกเอ่ออีซูนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อืม อืม
คนที่ยังไม่ได้ดันนะแปดเก้าหมื่นโลมาทำซะนะครับจะคุ้มจะปล่อยมันดันก่อนถ้าดันก่อนเนี่ย
อืม
โอกาสเสียเงินเยอะ
อืมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกสองคันอ่ะ
นี่คันนี้ที่ส่งงานก็คือที่มาจาก หนองฝ้ายแล้วขวัญนะ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเราส่งงานให้กับคุณลุงวันจันทร์เดี๋ยวต้าขออนุญาตลืมขับใช้งานสักวันสองวันก่อนแล้วกันนะคะ
อันนี้แบตเตอรี่ไม่ดีเขาจอด
เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่หนึ่งลูก
เขาจอดนานก็มาถึงเราเขาก็จอดอยู่แล้วพอมาถึงเราก็จอดอีก
ใช่ใช่
ก็จะทำการนานไปหน่อย คือเนี่ยรถอะ รถที่ที่ดีทั่วไปเนี่ยเราติดเครื่องปุ๊บเนี่ยน้ำเขาจะไม่กระเด้งออกมา เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าปกติ
อื
อาการปกติของมิตซูแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะวิ่งไปร้อนแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณเปิดฝาหม้อน้ำเขาก็เปิดได้เลยนะครับไม่ใช่ว่าสตาร์ทเครื่องแล้วบ้วนเป็นน้ำพุเลยนะอันนั้นเรียกไม่ปกติ
ม อืม
แต่ถ้าใครบอกว่าปกติก็แสดงว่าคนนั้นนะไม่ปกติ สรุปแล้วใครปกติกูไม่ปกติใช่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งคันมิตซูคันนี้สไลด์มาเมื่อวานนะคะ
อันนี้สไลด์มาจากนนทบุรีเมื่อวานยุ่งชิบหายเลยขอโทษลูกค้าเลยเมื่อวานไม่ได้คุยเลยบอกว่าพี่จดเบอร์โทรไว้หน้ารถเสร็จแล้วพี่กลับไปได้เลยเอารถไว้นี่ นะครับรถน้ำดันสไลด์มาดูตากล้องดู
อืม
นี่ร่องรอยนะเดี๋ยวสไตล์ดูรถที่มันไม่ปกติมันจะเป็นลักษณะนี้
อืมอันนี้คือรถไม่ปกตินะ
นี่คืออาการรถที่ไม่ปกติ คือการลดน้ำดันพอติดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีอาการเหมือนจะไม่ติดอยากจะติดอยากจะไม่ติดนะครับแล้วเวลาเราเปิดฝาหม้อน้ำนะตากล้องดูนะเปิดฝาหม้อน้ำปุ๊บเนี่ยเนี่ยเขาจะมีเสียงก้อนเลยฟึดก้อนเลยนะครับ
อืม อืม
นะ
อืม
เสร็จแล้วเขาจะมีไอแบบนี้เลยนะบุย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 เดี๋ยวเติมน้ำให้ดู นี่อาการของรถน้ำดันนะครับ อาการรถน้ำดันให้ดูง่ายๆดูประมาณนี้อันนี้คือรถที่ไม่ปกติคือเปิดฝามาต้องไม่มีฟองนะครับแต่มันมีฟองอย่างนี้นะฮะเรียกว่ารถน้ำดันอาการเริ่มเริ่มแรกตอนนี้น้ำกำลังจะลงหัวสูบแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อากาศนะครับกับน้ำเขาเจอกันนะครับอากาศกับน้ำเขาเจอกันเสร็จเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะนี่ถ้าใส่แฟบลงไปนี่นี่เลยนะ
อ๋อ
ใส่น้ำยาล้างจานเข้าไปนี้แบบว่าฟองท่วมเลยนะ
อ๋อ
นี่เราเติมให้ดูนะครับจะได้ไม่ต้องถามช่างโหน่งนะบางทีช่างโหน่งไม่มีเวลาไปนั่งตอบนะครับว่าช่างโหน่งทำงานทั้งวันนะฮะ นี่นะฮะ นี่คืออาการน้ำดันครับเดี๋ยวเราจัดการให้บอกว่าช้าหน่อยนะ
อืม
เหมือนเจ้าของคุณพี่ปาเจโร่นั่งรอศาลา
เราคนมารับ
เราคนมารับบอกช้าหน่อยนะบอกมาแล้วต้องทำ
ช้าหน่อยนะ อ่ะแล้วก็คันนี้เพิ่งจะยกหน้ามา ลอยมาเลย
ยกหน้านี้คืออะไรแรงเหรอ
ไม่ใช่ยกพังอะค่ะสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ นึกว่ายกหน้าแบบยัดเกียร์แล้วหน้าเหินเอา
อ่ะอันนี้ก็คือทำการแปลงกล่องหลักนะคะเก็บสายไฟ
อันนี้เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากปลั๊กหน้านะครับเป็นปลั๊ก
ห่อมาอย่างดีเลย
นี่ผมผมเช็ดตีนด้วยผมรองตีนเนี่ยผมรองเท้าเนี่ย นี่ช่างเราหวังดีทำมาให้เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนคืออีซูเขาดีไซน์มาเนี่ยกล่องก็ขวางอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เวลาฝนตกปุ๊บเนี่ยน้ำเขาไหลมาเป็นทะเลเลยเสร็จเขาจะวิ่งผ่านตรงนี้มาแล้วมาเข้ากล่องนะความคิดของช่างก็บอกว่าเออเอาห่อแม่มาเลยอย่างนี้นะครับ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
ห่อให้น้ำเนี่ยไม่เข้าหรอก
เออ
แล้วมันก็ไม่ออกด้วย
แล้วมันก็ชื้นอยู่อย่างนั้นแหละ
ทีนี้มันก็ชื้นพังมาอยู่ในนี้นะ
โอเคก็เดี๋ยวเราจัดการให้
มาฝากออนิวสักคันหนึ่งอันนู้นก็เสร็จแล้วไอ้อันนี้แก้น้ำดันพอได้แล้วแต่ว่าทางไหลพังเหลือเกิน
อ่า ลูกค้ามารับรถต้าโทรแจ้งแล้วเอ่อ regulate พังหนึ่งอย่างพัดลมไฟฟ้าพัง ด้วยที่ว่าพัดลมไฟฟ้าที่มันพังที่เขาเดินมันเนี่ยดีเลย์มันอาจจะช็อตเพราะว่ารถรุ่นนี้เก็บสายไฟมาเนี่ยแล้วเขายัดมาบริเวณแก้ม
บางทีบางทีเขาเก็บทรงเดชเขาไม่ได้เก็บมีสไตล์มากเขาได้เก็บทรงเดช เก็บทรงเดชมันก็คือยัดไว้ตรงนั้นตรงนี้ก็ถามว่าบางทีมันก็สวิตยากอันนี้เราเอาพัดลมเดิมใส่ให้ไปก่อนเพื่อจะ
อืม
run เครื่องได้นะเพราะว่างั้น run ไม่ได้อันนี้พัดลมไฟฟ้าเนี่ยไม่ทำงานแล้วเราไม่รู้ว่าดีเลย์อยู่ตรงไหนบ้างเราก็ไม่อยากไปรื้อของเขาพูดง่ายๆเขาเก็บซ่อนไว้ในแก้มในอะไรอย่างเงี้ยมันทำยากแล้วช่วงนี้มันหน้าฝน
อืม อืม อืม
นะครับมันหน้าฝนมันสลัดเอาขึ้นไปหมดเพราะฉะนั้นแล้วก็นะนิดนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถลองใช้ดู
แล้วแล้วแล้ว
อ่ะช่วงช่วงนี้เอาบังลมให้เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาบอกว่าบังลมที่บ้านเขามีอันเดิม
ก็ไปใส่ไม่ใช่แล้วใครจะใส่ให้เราพรุ่งนี้วันอาทิตย์
เขาเอาไปใส่เอง
แล้ววันนี้พัดลมเรา
ให้เขาไปเถอะ
แหมขึ้นสมองเลยให้จนไม่เหลือที่อะไรแล้วที่อู่เนี่ย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูคันนะคะสำหรับ All New D-Max คันนี้
อ๋อ คันนี้คันนี้ทำเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
คันนี้ก็คือหนึ่งนะครับเป็นรถใช้งานเนี่ยบอกเลยเป็นรถใช้งานเสร็จเนี่ย พยายามจะใช้น้ำมันปั้นเติมน้ำมันถังเนี่ยเติมเติมได้แต่ว่าต้องดูให้สะอาดอย่าไปอย่าไปเทจนหมดเทสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีแล้วที่เหลือก็ทิ้งไปนะครับพอฉะนั้นเนี่ยเวลาน้ำมันมันสกปรกเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
ถังมันก็สกปรกมันดูดขึ้นมาเนี่ยหัวฉีดมันจะพังตามไปด้วยพอหัวฉีดมันพังตามพอเราใช้งานเนี่ยเขาจะเดินไม่เต็มสูบเขาเดินแป๊บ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 เสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
ลูกสูบเขาจะร้อน
อืม
เพราะน้ำมันแต่ละสูบเขาจ่ายไม่เท่ากันหมูฉีดมันตันมันอะไรมันออกไม่ได้
อืม
ลูกสูบมันจะร้อนแล้วมันจะซื่อไปหาก้าน นะครับก้านมันจะชาร์ปก้านมันจะละลายก่อนอันดับแรกนะครับคันนี้จัดการเครื่องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็ฝากด้วยเรื่องน้ำมันเพราะว่ามันมันสำคัญมากนะมันพังมันไม่พังแค่หัวฉีดมันพังทั้งเครื่องมาแล้วเพราะงั้นเวลามันพังเนอะเจ้าของรถก็จะมีคำถามเลยว่าทำไมมันถึงพัง
อืม
นะทำไมมันถึงพัง
ก็ฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ